สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ออฟอยู่ที่โกดังบางนานะครับ วันนี้นะครับออฟพามาเยี่ยมชมรถเข้าใหม่แต่ยังไม่เปิดราคานะ นี่เป็นเจ้านะครับ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นหัวเดี่ยวนะครับ นี่ ปีประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ถึง สิบเก้า นะ นะครับ คละกันมานะครับ รถปรีรุ่นก็คละคละกันเข้ามาแต่จะเป็นหัวเดี่ยวนะครับ เป็นหัวเดี่ยวมีทั้งแบบมีแคลรี่บอยด้านหลังและไม่มีแคลรี่บอยนะครับ ลูกค้า อันนี้ก็พามาชม เบื้องต้นก่อนนะครับ มันเป็นรถเข้าใหม่นะ ราคายังไม่มานะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดกำลังหารถแบบ หัวเดี่ยวไว้ใช้งานนะออฟมีเข้ามาแล้วนะครับ เป็นหัวเดี่ยวนะครับของ Isuzu นะ มีทั้งแบบมีแคลรี่บอยและไม่มีแคลรี่บอยนะครับ ลูกค้า นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็เข้ามาอยู่ประมาณสัก เกือบสิบกว่าคันได้กำลังทยอยเข้ามานะครับ กำลังทยอยเข้ามานะครับผม นี่ นะครับ ก็ทาง พี ที ไอ ก็ยังตรวจ รถอยู่นะครับ ยังยังไม่ได้แจ้งราคานะ เดี๋ยวลองดูแบบไม่มีแคลรี่บอยบ้างนะครับ นี่ นะครับ แบบไม่มีแคลรี่บอยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะประมาณนี้นะ นะครับ ปียี่สิบปียี่สิบยัง มีอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าก็ติดจองไปเยอะแล้วนะครับสำหรับ อ่า Isuzu D-Max นะครับ ปียี่สิบนะครับ อ่า ก็จะเป็นรถเข้ามาใหม่ก็จะเป็นด้านหน้าที่ออฟพาไปชมเมื่อกี้นะครับ เป็นแบบอ่าแคลรี่บอยหัวเดี่ยวกับ นี่ครับไม่มีแคลรี่บอยเป็นหัวเดี่ยวนะ ก็ติดตามเอาไว้นะครับ เดี๋ยวออฟมาอัปเดตราคาให้ในคลิปนะครับ รถเข้าใหม่ก็ส่งตัวอย่างกันให้ชมก่อนนะครับเผื่อมีลูกค้าต้องการหาก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ ทักทายกันเข้ามาคุยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมส่งรูปรถ เช็คเลขไมล์นะครับ แล้วก็ราคาให้นะครับ แล้วก็อาจจะ ถ่ายรูปทุกมุมให้นะครับ จะได้เป็นการประกอบการตัดสินใจได้นะครับ ระหว่างมีแคลรี่บอยกับไม่มีแคลรี่บอยนะครับ สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ มาแบบไปไวนะครับรถเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่มีราคานะ ให้เขาตรวจเช็ค นะครับ สภาพนะครับก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ